สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน ผมมังนะครับ วันนี้ก็มีงานนะฮะในส่วนของ Samsung นะครับ Samsung เอ สิบ เอส ตัวนี้อาการก็คือ Wi-Fi ใช้งานไม่ได้นะครับ ก็เป็น อีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่มีอาการเสียเรื่อง Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth นะฮะเป็นเป็นอาการประจำตัวเลยนะ นะครับ เป็นอาการประจำตัวของมันเลย ถ้า Wi-Fi ใช้งานไม่ได้ Bluetooth ใช้งานไม่ได้ครับ ส่วนใหญ่นะ ไอ ซี นะครับ ไอ ซี Wi-Fi มันจะเสียนะครับ ไอ ซี ตัวควบคุม Wi-Fi เนาะ เรามาดูเข้าตั้งค่านะครับ เข้าตั้งค่าเรียบร้อยไปที่การเชื่อมต่อนะ ไปที่ Wi-Fi นี่นะ อ่าเนี่ยนี่ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi Bluetooth จี พี เอส นะฮะ มันจะอยู่ที่เดียวกันนะครับ Wi-Fi Bluetooth จี พี เอส มันอยู่ที่เดียวกัน ถ้ากรณี อ่ามันเสียนะครับ มันเสียยกชุดก็มีนะ มันเสียแค่บางฟังก์ชันก็มี บางที Bluetooth ใช้ได้ Wi-Fi ใช้ไม่ได้ก็มีนะฮะนะ แต่ว่ามันมันอยู่ในชิปตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวมาลองเปิดสัญญาณดูก่อนดิ ไปที่ Wi-Fi นะครับ ลองเปิดดูก่อนนะครับ เปิด ไม่ไม่ไม่ได้นะ ดูสวิตช์มันนะ เราเปิดปุ๊บปัญหาปุ๊บมันก็ปิดเอง อ่าเห็นไหมไม่ได้ ลองบลูทูธลองบลูทูธดูนะฮะว่าได้ไหม บลูทูธ ไม่ได้เหมือนกันค้างนะฮะ ค้างบลูทูธค้างเลย เนี่ยบลูทูธค้างเลย โหมด การบิน แต่โหมดการบินไม่เกี่ยวนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะว่าตัวควบคุม ไอ ซี มันอยู่ใน Wi-Fi ด้วยหรือเปล่านะ อันนี้ไม่อันนี้อันนี้ ข้อมูลไม่ชัวร์นะครับ แต่หลักๆนะฮะ หลักๆก็คือ Wi-Fi กับ Bluetooth นี่มันแน่นอนอยู่แล้ว Wi-Fi Bluetooth แล้วก็ จี พี เอส นะฮะ ส่วนใหญ่นะจะอยู่ที่เดียวกันนะครับ ตามวงจรก็จะอยู่ที่เดียวกันนะฮะ มาดูที่ โปรแกรม Borneo นะครับ โปรแกรม Borneo นะครับ ก็ไปที่ Hardware Solution นะฮะ แล้วก็ไปที่ รุ่นนะฮะ อันนี้เป็น Samsung เอ สิบ เอส ก็คือ เอ หนึ่งศูนย์เจ็ด นะฮะ ตัวนี้ แล้วก็เปิดในส่วนของตัว Wi-Fi บี ที นะฮะ จี พี เอส ก็คือ Wi-Fi Bluetooth แล้วก็ จี พี เอส นะฮะ Wi-Fi Bluetooth จี พี เอส แล้วก็มันจะมารวมอยู่ในนี้นะ มารวมอยู่ในนี้นะครับนะ ส่วน จี พี เอส ดูสัญญาณเส้นทางของ จี พี เอส นะ อยู่ตรงนี้ ต่างๆนะครับ นั่นหมายความว่า all in one นั่นเองนะฮะ three in one นะ three in one เหมือนกาแฟเลยนะครับ ตัวนี้ คล้ายๆกาแฟนะฮะ three in one นั่นเองนะ อยู่ที่นี้นะครับ เนี่ย ไฟเลี้ยงของมันนะมาจาก ไอ ซี Power นะ ถ้า Wi-Fi เสียนะ มีเสียงมีสิทธิ์ทำให้เครื่องค้างนะครับ ถ้าหนักๆหน่อยก็มีสิทธิ์ทำให้เปิดไม่ติดนะครับ เพราะว่าไฟมาจาก power เป็นหลักนะครับนะ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะฮะ แล้วก็ จะลองเป่าดูก่อนนะครับ เป่า นะครับ เป่ามันออก ไม่ใช่เป่า เป่ามันออก ลองขยับมันก่อนนะฮะ บางทีขามันเสีย ขาพวกนี้มันแคร็ก บางทีมันโดนความชื้นโดนอะไรมา ขามันแคร็กนะครับ อันนี้คือ โดยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าขามันแคร็กก็เป่าแค่เป่าใส่น้ำยาฟลักใหม่ก็จะใช้งานได้แล้ว แล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือนะครับ มันเสียที่ตัวมันเลย พอมันเสียที่ตัวมันนะฮะ เวลาเราเป่านะครับ แล้วก็มันโดนความร้อน มันเป็นมันไปกระตุ้นนะฮะ คืออุปกรณ์นะฮะที่อยู่ด้านในเนี่ย มันเป็น ไอ ซี รวมไงนะ ไอ ซี คือ ไอ ซี รวมนะฮะ มันจะรวมอุปกรณ์เล็กๆอยู่ข้างในของมันนะฮะ มารวมเป็นหนึ่งเดียวนะฮะ บางทีเราไปกระเวลาไปโดนความร้อนนะฮะ พวกชิปข้างในนะ ที่เป็นวงจรของมันที่อยู่ด้านใน ไอ ซี ตัวนี้นะ มันทำงานใหม่ก็มีนะครับนะ อ่า อันนี้คืออีกเคสหนึ่ง นะครับ ถ้าทั้งสองอย่างนี้ไม่ใช่ ไม่หายก็ลองลองเปลี่ยนนะ ลองเปลี่ยน ไอ ซี ใหม่นะครับ แต่มันก็มีพวกไฟเลี้ยงอะไรต่างๆ มันช็อต เนี่ย ส่วนไฟตัวนี้ เนี่ย วี ซี เอ็น สองแปด พี เอ็ม ยู ช็อตก็มีนะครับ อ่า แล้วก็ วี ซี เอ็น นะฮะ หนึ่งแปด พี เอ็ม ยู ช็อตนะครับ ถ้าชุดไฟเลี้ยงตรงไหนนะฮะ มีปัญหานะครับ มันก็ทำให้ตัว Wi-Fi นะครับ ใช้งานไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนั้น ก็ ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะฮะ โดยส่วนใหญ่รุ่นนี้ยังยังไม่เคยเจอนะฮะว่ามันช็อตนะครับ ในส่วนของชุดไฟเลี้ยงนะ ชุดไฟเลี้ยงช็อตยังไม่เคยเจอนะฮะ แต่ถ้ามันช็อตก็จะช็อตที่ตัวมันนั่นแหละทำให้ลายมันช็อตด้วย เนี่ยช็อตที่ตัว ไอ ซี แล้วก็เส้นทางไฟมันก็จะช็อตตามด้วยไงนะครับ อ่ะโมเยอะแล้วนะฮะ เรามาดูนะฮะ ว่าเราจะเปลี่ยน ไอ ซี มันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะนุ่มมันก่อนแหละ ยังไม่ได้เปลี่ยนก็คือลอง เอ่อ กระตุ้นมันก่อนนะ กระตุ้นมันก่อนโดยโดยการใส่ฟลักแล้วก็ลองดู เดี๋ยวแกะก่อนนะครับ ว้าหลุดหมดละ เปื่อยหมดแล้ว สวิตช์หลุด อันนี้ชอบหายนะครับ เนี่ยเวลาเราแกะนะฮะต้องระวังนะฮะ หายหายนี่ยุ่งเลยนะครับ ต้องหาให้ลูกค้านะครับ ต้องดูก่อนนะ ก่อนแกะกล้องอะไรใช้ได้หรือเปล่านะฮะ บางทีมือถือกล้องเสียนะฮะ มาแล้ว นะครับ กล้องเสียไม่ไม่ได้ยินนะครับ ลำโพงสนทนาไม่ได้ยิน เดี๋ยวเวลาซ่อมไปแล้วจะหลงทางนะครับ ซ่อมอีกจุดหนึ่งแต่อีกจุดหนึ่งใช้ไม่ได้ ทีนี้ก็ นึกว่าเราทำเสียเองนะฮะ ที่จริงมาเสียก่อนหน้านั้น เพราะฉะนั้น เวลาซ่อมพวกนี้เราต้อง คิว ซี ก่อน ทดสอบก่อน อันนี้ทำว่าผมทดสอบหรือยัง ยังครับ <laughs> ผมเองก็ยังไม่ได้ทดสอบนะครับ บางทีลืมอ่ะ ไม่ใช่อะไร อ่ะเดี๋ยวเรามา คิว ซี แป๊บนึงนะครับ อร่อยแบบ ดูตกกลัว เออ เกือบตกแล้ว เดี๋ยวเรามา คิว ซี แป๊บนึงนะครับ ดูกัน เปิด ระวังดีไม่ตกเนี่ย ตกจอแตกก็คือต้องซื้อจอให้ลูกค้าใหม่นะ อันนี้ก็มีรอยเปลี่ยนจอมาแล้วแหละ อันนี้ของเพื่อนช่างนะ เดี๋ยวนะ เปิดสไลด์นะครับ เช็คกล้องเช็คเสียงอะไรให้พร้อมกล้องมากล้องหน้าหลังไม่มีปัญหานี่แบตมันไม่มีด้วยนะ อ่ะกล้อง โอเคทั้งสองทั้งสอง ระดับใช้ได้นะครับ กล้องหน้าเรียบร้อยนะครับ โอเคแล้วก็ อัดเสียงแต่ตอนนี้มีหรือเปล่าอัดเสียง แอปอัดเสียงไม่มีนะฮะถ้าแอปอัดเสียงไม่มีนะครับเราสามารถอัดวิดีโอได้ โดยใช้ โหมดเซลฟี่ก็ได้ให้ถ่ายหน้าเราแล้วก็อัดนะครับนะอันนี้คือเวลาทดลองนะ นะครับ โอเคนะครับเรียบร้อย อันนี้ใช้ไมค์สองตัวนะเวลาอัดไมค์อันนี้อัดเวลาเซลฟี่ ข้างล่างอัดเวลาใช้กล้องหลังหรือโทรแบบไม่เปิดลำโพงนะถ้าเราเปิดลำโพงเมื่อไหร่ปุ๊บเขาจะอัดใช้ไมค์บนนะ อ่ะโอเค นี่ คิว ซี เบื้องต้นนะฮะ คิว ซี เบื้องต้น จริงๆต้อง คิว ซี เยอะกว่านี้เสียงอะไรพวกนี้วัดให้ดีเช็คให้หมด เดี๋ยวคลิปมันยาวครับ เวลาซ่อมก็กล้องเอาออกทุกครั้งนะฮะ เพราะมันจะโดนความร้อนนะครับพวกนี้นะจะโดนความร้อนเพราะฉะนั้นเครื่องเวลาซ่อมนะครับใกล้ๆ ซี พี ยู นะระวังนะมันจะเปิดไม่ติด เพราะว่ามันจะโดนความร้อนนะครับ ตัวไหนเสี่ยงนะครับก็ต้องแจ้งลูกค้าก่อน เพราะว่าเครื่องของเขามีสิทธิ์ที่จะเปิดไม่ติดนะ จากที่มาติดอยู่นะฮะอยู่ๆเปิดไม่ติดนะฮะก็มีนะครับนะ เออ โอเคซิงค์นะฮะในส่วนของตัว ไอ ซี Wi-Fi ที่มันอยู่นะครับมันจะอยู่บริเวณนี้ มาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการเป่ายกนะฮะเนาะเป่ายกนี้ออกนะครับตัวนี้เป่าได้เลยนะไม่ต้องกลัวนะครับแต่ถ้าบริเวณนี้ที่ใกล้ๆ ซี พี ยู นี่ค่อนข้างจะเสี่ยงหน่อยอันนี้เราเป่าบริเวณนี้เวลาเป่านะพยายามหาหัวที่ใกล้เคียงขนาดใกล้เคียงของเขานะอย่าพยายามหาหัวใหญ่นะครับปลายใหญ่นะฮะถ้าปลายใหญ่เนี่ยมันจะไปโดนความร้อนที่อื่นนะครับเราเน้นแค่จุดนี้พอ จับบอร์ดนะครับ โอเคลองดูขยับดูได้แล้วนะครับทีนี้ให้ใส่ฟลักหน่อย น้ำยาฟลัก ในภาษาแล้วก็ hot air ของเรานะครับ ปลายนะเกือบเท่าๆกันกับ ไอ้นู่นเลยนะครับ ตัว ซิงค์นะครับ หันทิศที่เราถนัดนะฮะแล้วก็ที่ยกง่ายนะ ให้ผมเป่าห่างๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้น้ำยาฟลักมันซึมนะครับ ตัวนี้ผมเปิดลมแรงนะมันก็เลยนู่นหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่ม เป่ายกเนาะ สักประมาณยี่สิบวิได้มั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาใบมีดเสียบไว้นะฮะห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนี่ผมงัดขึ้นแล้วนะ มาเสียบได้แล้วนะโอเค อ่ะเอาใหม่นะครับ สิบสอง สาม สิบสี่ ถ้าถ้าเรารู้สึกว่ามันนานเกินไปนะให้เราหยุดนะฮะพวกนี้ยิ่งใกล้ๆพวก ไอ ซี สำคัญนี่นะฮะค่อนข้างที่จะเสี่ยงอันตรายนะครับ แล้วก็พยายามอย่าทำให้บอร์ดมันโก่งมันงอนะครับยิ่งใกล้ๆ ไอ ซี ตัวใหญ่อย่างนี้นะทำให้ขามันมันแคร็กได้นะครับทีนี้ก็จะทำให้เครื่องเปิดไม่ติดนั่นเอง เอาใหม่นะครับ จริงๆตัดพวกนี้ใช้ครีมก็ได้ใช้มีด กรีดก่อนก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะครับ โอเคนี่เรียบร้อยนะฮะในส่วนของ ไอ ซี Wi-Fi มันอยู่ตรงนี้ ไอ ซี Wi-Fi นะครับ ซูมไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยว เห็นไหม ก็จะมีอุปกรณ์เยอะเลยนะฮะของมันนะฮะพวกนี้อย่าให้หลุดนะ เวลาเรางัดซิงค์ออกนะอย่าให้มันขยับนู่นนี่นั่นนะถ้ามันขยับเดี๋ยว Wi-Fi ก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะเพราะเสาอากาศมันไม่ทำงาน นะครับนะอันนี้ต้องไปไล่ต้องดูตามรูปของ ตัวแผงวงจรหรือในโปรแกรมโบเนียวนะครับว่ามันอยู่ยังไงนะบางทีในโบเนียวก็ไม่ตรงนะเพราะว่าเวลามันยกอ่ะนะคนทำมันยกนะ บางทีอุปกรณ์มันกระเด็นหลุดออกมาก็มีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปไว้ใจอะไรเยอะนะฮะในส่วนของโปรแกรมเราดูแค่เป็นแค่ guideline เฉย โอเคขั้นตอนต่อมาเลยจะยก ไอ ซี ตัวนี้ออกนะก็คือ ไอ ซี Wi-Fi ก็เป่าเอาใส่ฟลักเข้าไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวอันนู้นดีกว่า กระตุ้นขามันก่อนนะครับเผื่อมันใช้ได้ไง เดี๋ยวสลับกล้องให้นะจะได้ดูแบบชัดๆนะครับ อ่ะนี่นะสลับกล้องมาแล้วนะครับเอาดูแบบชัดๆนะตัวนี้นะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะผมจะยกก่อนนะฮะเดี๋ยวจะวางใหม่รอบนึง มันขยับค่อนข้างยากเพราะว่ากราวมันใหญ่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะลองเป่าก่อน ลมยังแรงอยู่นะผมใช้ลมแรง อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่สังเกตว่ามันละลายหรือยังนะฮะห้าก็จับนะครับ ก็จับขึ้นเนาะ ประมาณห้าวินะครับโอเค เดี๋ยว ก็มาวางใหม่นะครับ วางให้ตรงนะครับไม่ตรงขา เราสังเกตนะฮะที่ขามันนะตรงกลางเป็นแผ่นใหญ่นี่เป็นแผ่นแผ่นแผ่นขากราวหรือขาลบนะครับ อ่ะมันเลื่อนแล้วเมื่อกี้ผมไม่รู้ขาไหนอยู่ขาไหนปกติเราต้อง mark ก่อนนะ ลองต้อง ขูด mark มันก่อนนะครับว่ามันอยู่จุดไหนเป็นจุดไหนนะ เนี่ยเดี๋ยวผมขอดูในโปรแกรมแป๊บนึง ถ้าเราไม่ mark ถ้ามันหลุดปุ๊บมันจะมีปัญหาทันทีไม่รู้ขาหันไปทางไหนนะครับ ดูนะฮะอันนี้ตัวหนังสือนะครับกลับหัวอยู่ฝั่งนี้นะฮะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็ อยู่ฝั่งนี้นะฮะ นี่นะ จริงๆตอนนี้ผมอัดวิดีโอผมสามารถตัดวิดีโอแล้วก็ดูย้อนหลังได้นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้อัดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะต้องพยายามถ่ายรูปไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอเป่าก่อน การเป่าก่อนมีข้อดีก็คือว่า ไอ ซี ของเรานะฮะ มันจะไม่ถูกความร้อนเยอะนะครับเป่าให้พื้นมันร้อนก่อน เวลาเราวางนะครับ มันจะเร็วมันจะลงเร็ว เดี๋ยวให้มันให้มันอยู่ก่อนนะ อันนี้ลงแล้วนะครับ ลงแล้วขาก็ลงให้ตรงนะครับเนี่ย เห็นไหมก็ตรงเหมือนเดิมนะฮะขาวางเราวางก็ตรงเหมือนเดิมนะครับ ความร้อนต้องถึงด้วยนะ ความร้อนต้องถึงด้วยเดี๋ยวผมขอทดสอบก่อนนะฮะเดี๋ยว ทดสอบก่อน เดี๋ยวมันเย็นแล้วเดี๋ยวมาลองดูนะฮะว่ามันจะ ขึ้นสัญญาณไหมนะครับอันนี้คือเวลาเราลองนะกรณีไม่มี ไอ ซี นะครับเราก็ลองสูตรนี้นะครับแต่ถ้าเรามี ไอ ซี ก็ลองได้นะครับเนาะ เดี๋ยวเสียบชาร์จหน่อย ไฟไม่ค่อยมี อ่ะนี่บูตมาแล้วนะโอเคแล้วมาดู Wi-Fi นะว่าสัญญาณมันจะมาหรือเปล่า เดี๋ยวเอานี้ไปก่อนเดิด สังเกตนะครับตัวนี้ก็คือสวิตช์มันเปิดได้แล้วเห็นไหม ถ้าสวิตช์เปิดได้อย่างนี้นะครับก็คือมันทำงานแล้วนะครับ ลองปิดดิ ปิดได้ปิดดิปิดได้เปิดครับ เปิดบลูทูธได้ เปิดได้ลองเปิดข้างในดูสัญญาณมาเจอไหมสัญญาณนี่เจอสัญญาณเรียบร้อยนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ ใส่เสาอากาศมันฟ้าหลังนะไม่ได้ใส่นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะลองเชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วยเชื่อมต่อได้ไหม ก็เชื่อมต่อได้นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi มีสัญญาณนะลอง เอ่อเข้า YouTube ดูดิว่าเข้าได้ไหม ถ้าเข้า YouTube ได้ก็ก็ถือว่าจบนะฮะก็ถือว่าใช้งานได้ละ ลองดูอันนี้เวลาจะไม่ตรงนะเนี่ย เซิร์ฟเวอร์ เวลาตรงหรือเปล่า ไม่เป็นไรเปิดตัวอื่นที่มันเล่นเน็ตได้เวลาทดสอบนะครับ ผมเปิด Google Chrome นะว่าสามารถเรียกข้อมูลได้ไหม บางทีแอปต้องอัปเดตอะไรต่างๆนะครับมันก็เลยไม่ได้มันหลายเรื่อง อ่ะนี่ข้อมูลมาเนี่ยได้แล้วซากโบราณเราเข้าดู หรือเปิดพวกเฟซพวกไลน์อะไรก็ได้นะครับอันนี้โอเคข้อมูลมานะฮะปกตินะทั้งก็คือใช้งานได้ละอย่างนี้ใช้งานได้ละนะฮะแล้วก็ส่งงานลูกค้าได้นะครับส่งงานลูกค้าได้แต่ถ้าเรามี ไอ ซี ตัวอื่นตัวใหม่นะฮะแนะนำให้เปลี่ยนนะแนะนำให้เปลี่ยนเพราะว่า ไอ ซี ตัวนี้นะฮะมีสิทธิ์ที่จะเป็นอีกถ้ากรณีมันมันมันเป็นที่ตัวมัน นะฮะมาเป็นที่ตัวมันเองนะครับนะแต่ถ้ามันเป็นที่ตัวขาไม่เป็นไรนะฮะเป็นที่ตัวขาไม่เป็นไรซึ่งเราไม่รู้นะแต่ถ้าเราไม่มีอะไรเราก็สามารถส่งคืนลูกค้าก่อนได้เลยนะครับ ก็คือก็คือปิดงานได้นะฮะปิดงานได้เลยนะครับเนาะ ถ้ามีปัญหาก็ค่อยเคลมให้ลูกค้านะฮะมีปัญหารอบสองกรณีลูกค้ามารอบสองเป็นอีกก็แสดงว่า ไอ ซี มันไม่ดีแล้วนะครับเราสามารถ เอา ไอ ซี ตัวใหม่ให้ลูกค้าไปเลยนะครับเนาะแต่ถ้า ไม่มีเคลมก็แสดงว่าปัญหามันอยู่แค่ขามันนะครับเนาะปัญหาอยู่แค่ขามันเกิดจากความร้อนมันแคลกอะไรต่างๆตามอายุของตะกั่วนะนะครับตามอายุของตะกั่ว นะครับเนาะส่วนตัวนี้ ตัวนี้จะทำยังไงล่ะตัวนี้ผมจะเปลี่ยนนะฮะเพราะว่าผมมี ไอ ซี แล้วนะฮะเนี่ยผมไม่มีมี ไอ ซี อยู่นะครับเนี่ย ถึงมันใช้งานได้ก็ตามนะฮะผมจะเปลี่ยนนะเพราะว่าผมมี ไอ ซี นะครับแต่ถ้าผมไม่มี ไอ ซี นะครับผมก็ จะปิดจ็อบเท่านี้นะครับปิดจ็อบเท่านี้ถ้าไม่มี ไอ ซี นะปิดจ็อบเท่านี้ นะครับนะแต่ถ้าลูกค้าใช้ไปแล้วมีปัญหาอีกแล้วก็ค่อยเคลมค่อยเปลี่ยน ไอ ซี ตัวใหม่อันนี้เข้าใจตรงกันนะหลักการซ่อมมาเป็นอย่างนี้นะฮะหลักการซ่อมมาเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะยกตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็ แล้วก็จะเปลี่ยน ไอ ซี ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวขอยกออกก่อน โอเค อ่ะมาดูใต้กล้องนะครับนี่นะ มันก็จะมีตะกั่วที่ขามันนะฮะตะกั่วพวกนี้มันเป็นตะกั่วเขาเรียกว่าอุณหภูมิสูงนะครับ ตะกั่วอุณหภูมิสูงสองร้อยกว่าองศานะตะกั่วพวกนี้นะฮะเวลาวางมาแล้วเป่ามันก็จะลงยากหน่อย นะฮะให้ดีให้เราได้ตะกั่วใหม่นะฮะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสามองศา นะครับถ้าจะให้ลงง่ายหน่อยก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ แต่อันนี้ผมไม่ได้เอาออกนะผมปล่อยอย่างนี้แหละไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวผมจะมาเคลียร์ตรงนี้ที่ไอตัว ไอ ซี ใหม่ นี่ที่ ไอ ซี ใหม่นะครับนะนี่เป็น ไอ ซี ตัวใหม่ที่จะวางเข้าไปนะครับนะเดี๋ยวทำขาก่อน ในการทำขาทำยังไงที่จริงมันจะมีเพจมันนะแต่เนื่องจากว่าเพจเราไม่มีไง ถ้าเราไม่มีเพจเราทำไงล่ะนะครับก็ เราก็เอาตะกั่วแต้มได้เลยนะครับ ไม่มีเพจก็คือเอาตะกั่วแต้มได้เลย นี่นะผมจับอย่างนี้นะครับแล้วก็ เอาตะกั่วแต้มที่ตัวมันได้เลยนะที่ราคาที่ราคานะครับ ให้มันนูนๆหน่อยนะครับแล้วก็ ตัวเดิมมันมีตะกั่วอยู่แล้วนะฮะเนี่ยตรงนี้ตรงนี้มันมีตะกั่วอยู่แล้วนะ เนี่ยตรงนี้มันมีตะกั่วอยู่แล้วนะครับ พอมันมีตะกั่วตรงนี้นะฮะ นะเราก็สามารถจะไปรวมประสานได้เลยนะครับหรือให้ดีนะ เคลียร์ออกให้หมดนะฮะเคลียร์ออกให้หมดนะครับแล้วก็ใส่ตะกั่วใหม่เข้าไปเพื่ออะไรฮะเพื่อให้มันอ่อนไม่งั้นมันแข็งถ้ามือใหม่แนะนำให้เอาออกนะแต่อันนี้ผมขอไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมจะ เพิ่มแค่ตรงนี้พอนะครับ อันนี้ย้ำอีกทีนึงนะฮะมือใหม่แนะนำให้เอาออกนะครับ ช็อตช็อต ไม่ได้เครื่องมือไม่ได้ลงกราวนะครับไม่ได้ลงขากราว ผมไม่ได้ใส่รองเท้าด้วยมันจะช็อตในร้านเนี่ย ต้องใส่นะต้องใส่รองเท้านะครับเวลาไม่มีสายกราวหรือสายดินนะมันจะช็อต อ่ะนี่นะ เดี๋ยวกัน อ่ะใครโทรรับสายแป๊บนึง อ่ะเคอรี่ส่งของ โอเคอ่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมแป๊บนี่ก่อนตะกั่วเหลวนะครับ แป๊บนึง ตะกั่วเหลวผมแต้มมีที่ ปลายหัวแรงนะครับเดี๋ยวผมจะยึดตัว ไอ ซี นะฮะแล้วก็ผมจะแต้มทีละขาทีละขา ในสูตรที่ผมทำนะสูตรมันมีหลายแบบนะฮะก็ก็ลองไปประยุกต์แหละ ถ้าเรามีเพจบอลขาก็บอลขาได้เลยนะนี่ผมไม่มีเพจนะครับ ก็แต้มไปเลยนะฮะทีละขามันเนี่ยนี่ปื้อเนี่ยให้มันให้ตะกั่วไปอยู่ที่แต่ละขา เนี่ยเบิร์ดเลยนะ แล้วก็ตะกั่วที่ละขาเนี่ยเบิร์ด โอเคแค่นี้แหละเรียบร้อยนะให้มันนูนนะอย่าให้มันเรียบนะครับให้มันนูนนะ ถ้าขาไหนเรียบก็ปาดตะกั่วใหม่นะครับ เพิ่มตะกั่วใหม่ โอเคแล้วก็แล้วก็ไปปาดที่ ที่ตรงนี้ด้วย เนี่ยตรงนี้ก็ต้องมีตะกั่วด้วยแต่นี่มันมีอยู่แล้วไงผมขอขอไม่ปาดเพิ่มแล้วเดี๋ยวผมจะเอาของของที่ ไอ ซี มารวมกับตัวนี้นี่มันก็นูนอยู่แล้วเนี่ยมันนูนอยู่แล้ว นะฮะเวลาเคลียร์พยายามทำให้มันนูนด้วยนะตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราบอลนะฮะแต่ถ้าเราบอล เนี่ยแต่ถ้า ไอ ซี เราบอลนะ บอลขาใช้เพจบอลนะฮะ ตรงนี้พยายามกวาดให้มันเรียบนะฮะมันจะลงได้ดีนะฮะไม่อย่างนั้นมันจะไม่สนิท นะครับนะโอเคเดี๋ยวจะวางแล้วนะฮะจะวางแล้วเทคนิคนี้ก็ มาจากประสบการณ์นะฮะเล่าให้ฟังนะครับทีนี้เวลาเราไปทำนะ เวลาเราไปทำจริงก็ลองไปประยุกต์ดูนะฮะนะไปพลิกแพลงดูนะครับนะไม่จำเป็นต้องมานั่งตามทุกอย่างนะครับเพราะว่า พยายามฝึกให้มีเทคนิคของตัวเองนะครับ อ่ะเพิ่มเติมนะตรงกลางเนี่ยตรงกลางนี่คืออะไร นะครับตรงกลางเนี่ยตรงกลางนี่มาเป็นเขาเรียกว่าเป็น ground นะ เป็น ground คือ ไอ ซี Wi-Fi เนี่ยมันเป็นมันมีความร้อนสูงนะเวลาเราใช้บ่อยๆนะครับว่าตัวมันจะรับสัญญาณส่งข้อมูลนะฮะ ส่งข้อมูลต่างๆเราดู YouTube มันมันก็ส่งข้อมูลวิดีโอมานะครับ นะฮะพวกนี้นะดูทีวีก็ส่งข้อมูลผู้สตรีมมิ่งนะฮะซึ่งมันทำงานหนักแล้วก็มันร้อนนะฮะทำให้ขามัน crack ทำให้ตัวมันน็อก นะครับนะ ถ้าเราไม่ทำระบายความร้อนนะฮะเหมือนตัวเนี้ยมันไม่มีแผ่นกราวตรงนี้นะ นะฮะก็ทำให้มันเสียเร็วนะฮะแล้วตอนนี้ผมใส่ไหมนะครับตรงนี้มันมีอยู่แล้วนี่ตะกั่วตรงกลางมันมีอยู่แล้วนะตรงนี้ นะครับของเดิมอ่ะมันมีอยู่แล้วนะครับ เวลาผมวางอ่ะมันก็จะไปรวมกับของเดิมนี่แหละมันก็จะช่วยระบาย นะครับนะ ถ้าถ้าถามว่าตรงนี้เราไม่ใส่ตะกั่วได้ไหมไอ้ตรงกลางเนี่ยไม่ใส่ตะกั่วได้นะ ตรงกลางไม่ใส่ตะกั่วก็ได้นะครับ นะ แต่ว่ามันจะร้อนนะ ไอ ซี อายุสั้นนะครับอ่ะมาดูนะครับ อ่าเอาให้ ตรงขานะครับ เจ็ด ใส่ปลั๊กหรือยังเมื่อกี้อ๋อใส่ฝั่งนี้แล้วนะฮะโอเควางได้เลยนะ เจ็ดเอาขาให้ตรง เปล่าเลยเนาะ อ่าแล้วเป่าให้จับด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะปิวนะฮะ ถ้าลมแรงมันจะปิวนะฮะถ้าลมเบาไม่เป็นไร โอเคอันนี้เรียบร้อยนะครับ ถ้าไอตัว ตะกั่วมันแววว่าไม่เป็นไรละนะฮะมันลงแล้ว นะครับ โอเค อันนี้ขาไม่ตรงเนี่ยเดี๋ยวผมขอแก้ขาก่อน ที่จริงขาไม่ตรงไม่เป็นไรนะ ที่จริงขาไม่ตรงไม่เป็นไรนะครับ แต่ แต่ขาห้ามช็อตกันนะครับ โอเคตรงแล้ว จริงๆขาพวกนี้มันไม่ตรงไม่เป็นไรนะฮะมันมันไม่ตรงไม่เป็นไรแค่ให้มันเชื่อมต่อกันนะครับแล้วก็อย่าให้ขามันชนกันถ้ามันเบี้ยวอ่ะไม่เป็นไรนะอย่าให้ขามันชนกัน นะฮะ ถ้ามันขามันชนกันนะฮะ ทำให้ ไอ ซี มีปัญหาแล้วก็มันช็อตในตัวมัน โอเคเรียบร้อยนะฮะ ล้างก่อน ที่จริงไม่แนะนำไม่แนะนำนะกรณีไม่ออกไม่เอาออกตะกั่วเดิมนะครับเนี่ยแบบเนี้ย แบบที่ผมทำนะไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะลงยาก ไอ ซี มันจะลงยากแล้วก็ความร้อนจะสะสมนั่นเองนะ โอเคทีนี้ก็ เดี๋ยวก็ไปทดสอบดูนะฮะว่า ไอ ซี ที่เปลี่ยนไปนะฮะมันใช้งานได้ไหม นะครับ โอ้อันนี้มันไอ้นู่นได้ เอาออกเลย เดี๋ยวมันเย็นนิดนึง ใส่แบบ ระวังนะฮะกดเปิดเครื่องเนี่ย สวิตช์ชอบเสีย โอเค มาดู Wi-Fi นะฮะ นี่นะ เชื่อมต่อได้นะฮะมันจำค่านะครับมันจำค่าที่เราเชื่อมต่อก่อนหน้านั้นนะ ถึงเป็น ไอ ซี ตัวใหม่นะฮะแต่ว่ามันจำค่าเราไม่ต้องเชื่อมใหม่ มาเปิดดูนะฮะเนี่ยทั้ง Wi-Fi ทั้ง Bluetooth ก็ใช้งานได้ปกติอันนี้คือผมเปลี่ยน ไอ ซี ตัวใหม่นะครับไปแล้ว นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้แหละนะฮะในส่วนของการเปลี่ยน ไอ ซี Wi-Fi นะ ก็ดูเป็นแนวทางนะฮะ นะหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ หากชอบคลิปแนวนี้นะฮะฝากกดไลค์กดติดตามนะฮะเดี๋ยวผมจะมีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตให้พวกเราได้ดูกันนะฮะหากใครสนใจนะฮะส่งงานซ่อมก็สามารถที่จะทักถามรายละเอียด ข้อมูลนะฮะติดต่อนะครับทางเราได้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้ง ที่อยู่ติดต่อนะฮะเนาะสามารถทักถามมาได้เลยนะครับ